ผมเตรียมตัววางแผนแล้วนะอะไรเงี้ยที่จะมีลูกแล้วก็ตามโครงการก็คือ ตามกำหนดพอดีก็ได้กลับบ้าน ตามกำหนดจังหวะเวลา แล้วก็ ขอบคุณ ผมอยู่ตลอดมา4 ปีเนี่ยอยู่กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์อยู่กับลุงกับป้าทุกคนเนี่ยผมก็มองว่าอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบครอบครัว มันมีบางครั้งอยู่แล้วแหละที่เราต้อง กระทบกระทั่งกันบ้าง คุยกันบ้างบางทีก็เหมือนคนในครอบครัวเกิดมาด้วยกันมันก็ต้องมี กระทบกระทั่งแต่เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีมันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลมาก4 ปีที่มันไม่มีอุปสรรคเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเส้นทาง4 ปีที่มันต้องมีอุปสรรค แต่ว่ามันก็ผ่านมาได้นะครับผมจนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องขอบคุณลุงพลกับป้าแตนจริงๆนะครับแม่ผมก็บอกว่าฝากบอกมาจริงๆจะบอกว่าให้ไลน์เดี๋ยวฝากขอส่งข้อความให้ป้ากับลูกหน่อยแต่ว่า ไม่ได้ติดต่อตอนนี้นะครับต้องแม่ผมก็ฝากมาด้วยว่าขอบคุณลุงกับป้านะ ที่ให้ผมได้มาอยู่ที่นี่นะครับผมหลายๆอย่าง โอเค แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วย ผมอยู่ที่นี่คนเดียวหลายคนบอกว่าผมช่วยทำนู่นทำนี่มันทำคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีเพื่อนนะครับคนเดียวมันทำไม่ได้มันต้องมีเพื่อน YouTube ทุกคนนะฮะทุกคนเนี่ยช่วยงานกันหมดเลยทุกคนก็ต่างมีหน้าที่ ต่างก็เป็นฟันเฟืองที่สำคัญไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ทุกคนก็เป็นฟันเฟืองเหมือนนาฬิกานี่แหละแต่ชิ้นเล็ก ขาดไปก็ไม่ได้ต้องไปสั่งที่บริษัทกลับมาดีชิ้นใหญ่ก็ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็มีคุณค่าเท่ากันนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่ให้กำลังใจจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ด้วยผมปลื้มปิติมากนะครับโอเคน้องเมย์พูด
ค่ะ จริงๆเมย์ก็ลืมนึกคำพูดก็คิดสดๆเลยนะคะ ก็เมย์ก็ขอบคุณลุงกับป้ามากๆนะคะ ที่ก็เหมือนพี่หนิงพูดทุกอย่างเลย แล้วก็ การมาอยู่ตั้งแต่ที่กกอกจนมาถึงจำปาดงนะคะ เรียกว่ามีเหตุการณ์ในทุกๆวันทุกๆเดือน ไม่รู้เหตุการณ์อะไรบ้างมันมาหมดเลยมาจนถึงเรื่อยๆเนาะ ก็ ทุกอย่างคือเหมือนที่พี่เหน่งพูดเลยค่ะ แล้วก็มีก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขอขมากับทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆที่ YouTube แล้วก็ลุงกับป้าด้วย เวลาที่นี้ ก็ถ้าเมย์ทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปโดยที่เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดีเมย์ขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยค่ะ ก็จะทุกอย่างจะเป็นเหมือนที่พี่เหน่งพูดเลย
อะไรที่เราทำมารู้สึกว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละมันที่เราผิดทางกายวจีใจอะไรเงี้ยมันต้องมีกันอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ขอ อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเนาะทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่ เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับผมมานะครับแล้วก็คอยเป็นกำลังใจความอุ่นใจที่เนี่ยผมมีตลอดนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม
ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
ทุกๆผู้ใหญ่บ้านจำปาดงแล้วก็สฤษีด้วยค่ะแล้วก็แม่แม่นางรำด้วย
ชุมชนนางรำทุกคนนะครับผม แม่นางรำที่มานี้
เอาไว้เมย์คลอดแล้วเมย์จะมารำด้วยนะคะ
<laughs> อยู่ที่จำปาดงผมรู้สึกดีใจนะครับตั้งแต่ที่อยู่ที่นี่มาทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลยนะครับผม
เมย์ชอบที่นี่มากเพราะว่าบ้านที่อำนาจก็คือบอกหลายครั้งว่ามันเป็นย่านธุรกิจก็คือจะได้ยินเสียงรถอยู่ทั้งคืนทั้งวันแต่มาที่เนี่ยจะเงียบนอนหลับก็คือหลับสบายมากค่ะ
ครับ ไม่อยากกลับบ้านอยากอยู่ที่นี่
ค่ะ
เงียบๆนอนที่นี่อิ่ม
ก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วยังไงก็ฝากบ้านไว้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะให้มาอยู่ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับโอเคประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณแม่แม่ FC ด้วยนะคะที่แบบว่า
ใช่
คอยส่งกำลังใจมาให้ ในหลายๆเรื่องในหลายๆเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปแรกๆจน มาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจ ที่ ให้กำลังใจพวกเรามาเนาะ
ใช่
ซึ่งเริ่มต้นก็คือ เป็น FC ของลุงพลนี่แหละติดตามมาในตอนต้นถ้าไม่มีลุงพลก็คงเราก็คงไม่มี
อืม
FC ที่รู้จักเรา
ค่ะ ใช่
เนาะ
อืม
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่โน